วันนี้จะไปพาทัวร์บ้านกัน เฮ้ย <laughs> วันนี้ จะไปพาทัวร์บ้านกันรอบสอง อีกแล้วเหรอ นี่ มันก็ จน แป๊บ รองเท้า เอ้ย แมวแมวแมว ตอนนี้ก็คือห้องคอมแล้ว ห้องก็จะ เละชิบหาย ห้องก็จะแบบว่าเละชิบนะครับ ส่วนนี่ก็ โอ้ย เฮ้ยมังกร เวน ส่วนนี้ก็ปืนตกสองที่โคตรกากดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ส่วนนี้ก็ กีตาร์ โอ้ย เดี๋ยวเล่นให้ดู แป๊บ อุ้ย โอ้ย จะบอกให้เพราะเป็นคนถนัดซ้ายเข้าใจ เพลงอะไรดี เพลงอะไรดีวะ ก่อนลาป่ะ ลา ก่อนลา ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่โอเคเท่าไหร่เอ้ยลอง ต้องยังไงวะ เพลงทุกสิ่งเรื่องราวผมของใช่ เขาเอ้ย เขาว่ากันว่าก่อนศึก ครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่ออะไร โอ้เนี่ยที่ฉันต้องการปก ใจไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป สู่สวรรค์ที่มาเพราะ สู่สวรรค์ที่มาเพราะมีลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แคร์อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเมื่อตะเคียงแค่เธอ ขอแค่เพียงแค่เธอฉันนั้นต้องการ ใจว้า เหมือนเด็กก็คุย ฟันกู โอ๊ยโอ๊ย โคตรอนาถ เฮ้ย ดูดิ <laughs> ฟันถึงกับโยกไปสี่หนึ่งอุ้ยล้อเล่น โอ้ย แค่นี้แหละ